วันที่ 25 พฤษภาคม 2565 นางอัญชลี ศรีหามาศ สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ นำโดยนายประทีป ชุตินันทกุล ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ดำเนินการจัดโครงการ อบรมการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตร การพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ การทำสื่อประชาสัมพันธ์ และการวางแผนการตลาด ณ ห้องประชุมพลอยชมพู สหกรณ์การเกษตรการพืชผลจำกัด มีกำหนดจัดอบรมระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 พฤษภาคม 2565 กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย คณะกรรมการดำเนินการ สมาชิกและเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์การเกษตรการพืชผลจำกัด และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ รวมทั้งหมด 30 คน วัตถุประสงค์เพื่อสร้างองค์ความรู้การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตร การพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ และการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ และการวางแผนการตลาด เพื่อนำความรู้ดังกล่าวไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ของสหกรณ์ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น มีความหลากหลาย และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด